สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Chill-pai wanwan นะครับ อยู่กับผมในเกมเกนชินเหมือนเดิมนะ วันนี้ทำ quest นี้ต่อกันนะครับ เรื่องราวรูปถ่ายราวภาพวาดนะครับ วันนี้จะเป็นวันที่ 4 นะครับ 2 จุดอันนี้ก็จุดแรกจะเป็นที่ซูเมรุนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 ที่จะเป็นที่มอนสเตดนะครับ เดี๋ยวเราไปจุดแรกกันเลยครับอ๋อจุดแรกอยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆนี้เองนะครับโอเคครับ ถึงแล้วนะ ใกล้ๆนี้เลยนะ ไม่ไกลมากนะครับ
Time to go.
จุดไหนนะ จุดไหนนะอ๋อจุดนี้นะ เดี๋ยวเราหันหน้าให้ตรงก่อนนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับอ่ะนี่ครับ ผมชอบมุมนี้นะใช้ตัวละครประเภทน้ำนะครับ แล้วก็ทำการโจมตีปกตินะครับผ่านไหมเรียบร้อยผ่านแล้วนะครับ จุดที่1นะ ก็รับของรางวัลได้เลย จุดที่2อยู่บริเวณนี้นะครับนี่อยู่ไม่ไกลจากวาร์ปเหมือนกันนะครับ นิดเดียวนะ
Keep going.
ใช่ครับผมชอบมุมนี้นะ ใช้ skill ธาตุนะครับ
Let's dance.
โอเคครับก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับก็สั้นๆนะครับ จบลงไปแต่เพียงเท่านี้นะเราก็อย่าลืมรับของรางวัลนะครับยังไงถ้าชอบก็รบกวนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำอะไรนะครับ ก็พิมพ์ติชมไว้ได้เลยนะครับ จะนำไปปรับปรุงในโอกาสต่อไปนะครับหรือถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับ ก็แจ้งไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ